รู้สึกสวัสดีกัน นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Pokémon UNITE นะครับผมนี่ มาเล่นเลยนานเลยเกมนี้ <laughs> หายกันไปนานเลย นะ มาผมวันนี้ผมจะมาลงแรงนะ ด้วยตัวละครไอ้ด้วยโปเกมอนของผม นี่ นะตัวนี้เลยชื่อว่าอะไรวะลืม แป๊บหนึ่ง บักกิลัสนะครับผมบักกิลัสนะ บักกิลัส อ่านถูกไหม <laughs> ซึ่งผมไป ฝึกตัวนี้เล่นแล้วนะครับผมถือว่าโกงอยู่นะ ถึงจะถึงเนื้อถึงจะถูกเนื้อก็ยังโหดนะตัวนี้ รอห้องอยู่นะครับ มีโปเกมอนตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งเป็นตัวนี้เลย นะ ผมน่าจะไปทันแล้วแหละ เหลือ22 วัน ต้องหาเหรียญ600 เหรียญ หาห้องนานจังโว้ยโรงแรมเนี่ย โอเค มาแล้ว มาได้ละ เฮ้ยเลือกเป็นเลนนะ เป็นเลนล่าง แครี่เพื่อน ขอแครี่ ไม่แครี่ ทีมเราไม่มีแครี่แน่ ช่างเถอะ เดี๋ยวลุ้นก่อน ผมบอกก่อนนะครับผมตอนที่ผมไปฝึกอะ ผมลงแรงดีอยู่ดีๆมีแครี่3ตัวสังงั้นทีมผมแพ้เลย แพ้ยับด้วย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแบบนี้ บากิลัส ทางเขาก็มีใครเร็ว เก่งกะ เอาแท้งอะไรมา2ตัววันนี้ ถือว่าแทงดีอยู่ มั้ง Thank you เพื่อน สวยสวยเพื่อนสวยสวย โอเค ลอยได้เหมือนกัน <laughs> เอาต้นไม้ก่อนเลยต้นไม้ สวัสดีต้นไม้ สวย โอ้ถอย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  โอเคป่าเรามาแล้ว อู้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 แรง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 ถอยก่อน อู้แรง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 หลอย ขอหลอยละกัน นี่ แอะ ไม่แถม ห้าวเกินเมื่อกี้นี้ <laughs> หลอยได้ตัวหนึ่ง อ่ะใช่ ถ้า ตัวนี้นะครับผมถ้าถึงเวล9นะ บอกเลยว่าโคตรกอด ตีทะลุไม่สนโล่ ตีอะไรนะ ตีแบบไม่สนโล่เลยครับผม ไม่โดน โอ้ยแทง ทำอะไรเนี่ยแทง ผมจะตาย โธ่แทงไม่ใช้ skill เลยวะ ผมตายเลย โนเนียอีกแล้ว โอ้เพื่อนตายอีกแล้ว เนี่ยสาเหตุไม่มี carry เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ปะโถเล่นอะไรวะ โอ้โห ดูแดงดิ <laughs> เล่นอะไร โอ้โห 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 ขอถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน สู้ไม่ได้ แรงจริง ผมต้องทำผมเวล9ก่อน ถึงจะสู้ได้ โคตรแรง แล้วไม่มีใครมา ช่วยเลนนี้เลย โอ้โห ต้นไม้ของพ่อโคตรโหดเลย โอเค เวล9แล้วผม ได้เวลาสู้แล้ว ผมสู้ได้ละ นี่ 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 โคตรแรง ไปไหน ถือว่าสู้ได้อยู่ โอ้ ข้างบนทำอะไรอ่ะ โอเคได้ละ สวยเพื่อน ตัวป่าไม่อยู่ผมก็ฟาร์มได้สิครับ ตัวฟาร์มมาอยู่ผมก็ฟาร์มได้ จะเอ นี่ สวย เกมพลิกครับผม ถอยดีกว่า อู้ แรง แรงแรง แล้วทีมเราทำอะไรเนี่ย สวย เอาแทงทำอะไรแทง นี่โอ้ double kill double kill ครับ สวย สวยแตกสี่ครับผม โอ้โห แตกห้าเลย แต่มันก็เกิดเร็วเกินไปนะ <laughs> โอ้แทงทำอะไรอะ ตัวเองไม่ใช่ carry นะเฮ้ย โอเค ไม่มีเพื่อนเลย หายไปไหนกันหมดวะ เอาแตกไปแล้ว <laughs> ทางเขาแตกไปแล้วคนหนึ่ง เหลือกี่ตัว นี่ขย่ำขย่ำ สวยครับ เอาทำไมไม่ตีวะ ทำไมไม่ตี เอาทำไมไม่ตีอะ สวย สวย ใครชนะดูดิ <laughs> ผมละงงนะทำไมเขาไม่ตีเดินไปเดินมาอยู่ หรือเขาแจกวะ แพ้ครับ โอ้โหตัวชูดไม่มีตัวชูดเลย มา เล่นต่อเลยฮะ เกมรอบที่สองแก้มือหน่อยเนาะ มา โอ้โหแพ้ได้ไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมจะ เล่นเป็นป่านะ ไปเล่นล่าง เลนข้างล่างไม่ work เท่าไหร่ เอาดีๆนะเพื่อน carry มา ขอไปเล่นตรงนี้นะ เย้อย่าเอา carry มาดิ carry สองตัวเลยเหรอแพ้อีกไหมเนี่ย ตาที่แล้วก็แพ้ เพราะไม่มี carry นี่แหละ โอ้โห เอาไงเอากันวะ ทางเขาก็เป็น carry สองตัวแต่ มีแทงด้วย ตัวนี้ก็แรงนะ เอ อันนี้นี่ บาเลียสเนี่ยบาเลียส ลืมอ่านชื่อมัน ตอนนี้มีตรงมาบางอยู่ เพื่อนขอฉันขอไปเล่น กลางเล่นป่านะ ตานี้แบบ ไปได้สวยอยู่มั้ง โอ้ยโอ้ยสตัน รอบนี้คงจะดีเนาะ น่าจะดีกว่าเกมที่แล้วอะ เอาวะบาเลียสเปิดแล้วอะ ขอเป็นอันนี้แล้วกัน ขอแก้มือหน่อย แต่ครับ อะไรจูไนเปอร์ จูไนเปอร์แต่ครับ สวย ชูดได้ครับ ตานี้ โอเค ถือว่ามาดีครับ <laughs> เกมนี้ <laughs> มาดีอยู่ มาดีอยู่ อะไร อะไร อะไรกับเมล่า ไม่ใช่กับเมล่าดิ ตัวอะไรวะ ลืม โอเค ตานี้ไปได้สวยครับ ใจเย็นนะเพื่อน ขอ ฟาร์มก่อน ขอให้ถึงเวล9ก่อนนะเพื่อนเอ้ย แบม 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 เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น ลองเล่นแบบ อีก skill หนึ่งนะ ตอนนี้ผมขอแก้มือเอา skill นี้ก่อน ใกล้เวล9แล้ว อย่าบอกนะนกตาย เออจริงด้วย ไม่นะนก เอาไปได้ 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 มาแล้วครับ ในบันเทิงและทีนี้ ขอเปิดอยู่ในมูฟละกันตายครับ บอกเลยว่าตัวนี้โกง โกงมาก <laughs> ถ้าถึงเวล9ถ้าเมื่อไหร่ รับรองได้ว่าความโกงมาเยือนนะครับผม อาจจะมีทางแก้ตัวบ้างเถอะ <laughs> นี่ตาย ได้2คิวเลยนี่โอ้โห จะมาตีทำไมวะ ตาย ตาย ขอนะเพื่อนเอ้ย น้ำเมจขาวเลยเมื่อกี้นี่โอ้โหพันกว่า อะไร บอกเลยครับตัว ตานี่มีตัวบางๆเท่านั้นโอ้โห อะไร อะไร ใช้ทำไมใช้ทำไม ตายครับ บอกเลยว่าเถื่อนเถื่อนมาก บอกเลยว่าเถื่อนมากครับ อะไร มาดิ โอ้โหโคตรเถื่อน ขนาดโดน nerf นะ นี่ขนาดโดน nerf นะ ยังเถื่อนได้ขนาดนี้ นี่ ตัวลูกรักผมเลยผมชอบอ่ะมันเป็นแนวแบบกอซิลลาด้วยผมชอบมาก เขาทำแตกแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วไงแล้วไงครับแล้วไง ตัวมันยังเถื่อนเลยครับ อะไร โอ้โหชุดเดียวแตก <laughs> อะไร ขอฟาร์มด้วยดิ นี่ บอกเลยถ้าตัวนี้ได้เวล9นะ เถื่อนครับ แต่ต้องเล่น ระมัดระวังด้วย เพราะว่า บางคนนี่ก็เล่นโหมชายย่อยเหมือนกันนะ ตาย มาเดมาเด โอ้โห อารมณ์ความแค้น ของผมแบบส่วนตัวนะ <laughs> แพ้เกมที่แล้วอ่ะ ยับเลยครับผม ยับมากยับมาก หนีก่อน เยอะเยอะเกิน หนีก่อนมันเยอะเกิน เกือบแล้ว วะโถ แค่หยอกเล่นเฉยๆ โอ้ ผมบอกเลยครับผมตัวนี้เป็นตัวที่แบบไม่สนโล่เลย เจาะเกาะเจาะเลือดอย่างเดียวอะ แบบตีแบบทะลุเกาะไม่สนโล่เลย นั่นแหละ ชนะแล้วครับผมตาเนี่ย พ่อโถ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาเล่น จะพาเล่นอีกสายหนึ่งนะว่าเป็นยังไง ขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขออยู่ในมุมแล้วกันนี่ ตูม 3,000 โอ้โหโคตรแรงครับ แรง โคตรแรงเลย โอ้ยเจ็บ นี่หนีเหรอจะหนีเหรอ เป็นตัวที่แบบเล่นง่ายมากนะ และผมชอบด้วย มันคล้ายกอซิลล่าดี อะไร จะทำอะไรจะทำอะไร โอ้ย ชนะครับ แบบใสๆว่าโถ ถ้ารอบแรกนะเพื่อนเล่น ถ้ารอบแรกนะเพื่อนเล่นดีกว่านี้ผมว่าชนะ2เกมเลย นะ ดูสิครับว่าใครจะได้ MVP ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วอ่ะผมแบกอ่ะ เนาะ เอาค้าง <laughs> เฮ้ย อย่าค้างสิ ใจคอไม่ค่อยดี โอเคมาแล้ว ดูซิว่าใครจะได้ MVP โอ้โห 200 <laughs> เป็นไง โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ